ปู่แอดจนต.มาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจนต.ขอเสนอ รู้รอบโลกกับปู่แอดประจำวันที่ 31 ตุลาคมวันสุดท้ายของเดือน แปลกแต่จริง สินค้าที่ทหารรัสเซียนิยมขโมยคือชักโครกทีวีเครื่องซักผ้าตามลำดับ เหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงในเมื่อทหารรัสเซีย นิยมขโมยของจากบ้านชาวบ้านชาวยูเครน สิ่งที่นิยมอันดับหนึ่งคือชักโครกกว่า 150,000 อันที่แบกกลับรัสเซีย รองลงมาทีวีกว่า 70,000 เครื่องและเครื่องซักผ้ามากกว่า 20,000 อัน ไปดูสมรภูมิประจำวันวันนี้ล่าสุดอะไรเกิดขึ้นยุทธการในสนามรบ การสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซีย และรายละเอียดที่เรือธงรัสเซียโดนโจมตีด้วยโดรนพิฆาตเรือ เรือไร้คนขับ โศกนาฏกรรม เหยียบกันเบียดกันตายที่เกาหลีใต้ในวันฮาโลวีนพุ่งถึง 153 รายมีคนไทย 1 รายและข่าวเก็บตกต่างประเทศ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับสินค้ายอดนิยมที่ทหารรัสเซีย นิยมขโมยหรือปล้นไป จากเขตพื้นที่ยึดครอง เหลือเชื่อว่าอันดับหนึ่งที่ยอดนิยมได้แก่ชักโครก ถูกขโมยไปจากยูเครนทั้งสิ้น 152,409 ชิ้น ในขณะที่โทรทัศน์มี 77,913 เครื่อง และอันดับ 3 คือตู้เย็น 21,223 เครื่อง เครื่องซักผ้า 20,356 เครื่อง และไมโครเวฟ 7,913 เครื่อง รองลงไปเป็น เครื่องเสียง 5,762 เครื่อง และเครื่องดูดฝุ่น 1,233 เครื่อง กาต้มน้ำ 672 เครื่อง และเครื่องปั่นไฟฟ้า 38 เครื่อง นี่คือ สินค้ายอดนิยมที่ทหารรัสเซีย มักจะ ขโมยขนกลับไปที่รัสเซีย สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ในชนบทที่ทหารเหล่านั้นมาความเป็นอยู่เป็นอย่างไร เรียกได้ว่าขโมยแม้กระทั่งชักโครกกันทีเดียว ได้มีการเปิดเผย เรือไร้คนขับ ที่เป็น อาวุธที่ใช้โจมตีเรือแอสมิรัลมาการอฟ เกิดความเสียหายอย่างหนักนั้น เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวต่างๆยืนยันว่าเรือ ที่ใช้โจมตีดังกล่าวนั้นเป็นเรือต้นแบบแบบนี้ ควบคู่กับการใช้โดรนเพราะฉะนั้นทำให้เรือแอสมิรัล มาการอฟ ที่จอดอยู่ในอ่าวสวาสตูโปไม่สามารถรับมือได้ถูกโจมตี นี่ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการโจมตี เรียกได้ว่า เป็น มือพิฆาตเรือรบขนาดใหญ่ทีเดียว โปรดสังเกตว่าบนเรือมีกล้องสามารถจับภาพ ถ่ายทอดได้ทันทีทันใด และนี่เป็นสิ่งที่ ส่งมา ให้ยังกองบัญชาการยูเครนและได้รับการเผยแพร่ เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุขึ้นทันที ตอนนี้ลุ้นเพียงแต่ว่าจะจมสู่มหาสมุทรเมื่อไหร่เท่านั้นเอง และเรื่องราวต่อไป เป็นสมรภูมิประจำวันที่เกิดขึ้น สำหรับสถานการณ์สู้รบประจำวัน ในสงครามยูเครน พลโทดร.พงศกรรอดชมพู อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ได้โพสต์เรื่องนี้ว่าการรบในยูเครน ข่าวใหญ่เมื่อวานคงเป็นเรื่องที่ยูเครนใช้เรือไร้คนขับเข้าโจมตีท่าเรือสวาทูโปของจักรวรรดิรัสเซียในไครเมีย มีภาพเฮลิคอปเตอร์พยายามยิงใส่แต่โดนยากมาก แม้ทำความเสียหายได้เพียง2จุดเข้าใจว่าเป็นเรือรบรัสเซีย ทางจักรวรรดิรัสเซียยังไม่ออกมายอมรับอะไร ตอนแรกก็บอกว่ามีโดรนบินเข้ามาโจมตีเท่านั้น ภายหลังจึงบอกว่ามีความเสียหายเล็กน้อย อย่างไรก็ตามกองเรือทะเลดำส่วนใหญ่ได้ย้ายไปอยู่ในเขตของจักรวรรดิรัสเซียนานแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือฝ่ายการข่าวของเยอรมันระบุว่า จักรวรรดิรัสเซียมีแผนจะใช้นิวเคลียร์โจมตีทั้งในเยอรมนีและสหรัฐอยู่ หมายถึงเมื่อปูตินปั้นเรื่องนิวเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมให้เงียบไปง่ายๆ เพื่อสร้างความชอบธรรมที่ทางตะวันตกจะใช้มาตรการโจมตีก่อนเพื่อป้องกันตัว ซึ่งเป็นไปได้เมื่อจักรวรรดิรัสเซียอ่อนแอถึงขนาดแล้ว คำถามคือระดับใดที่เรียกว่าอ่อนแอในทางการทหาร จากตำราตะวันตกที่ผมเข้าใจและใช้คำนวณ เมื่อกำลังทั้งกำลังพลและอาวุธเหลือต่ำกว่า 50% ของกำลังพลที่พร้อมรบ เวลานี้กำลังพลที่รบได้จริงๆของจักรวรรดิรัสเซีย สูญเสียไปแล้วเกินกว่า 30% อาวุธหลักคือรถถังสูญเสียไปแล้ว 80% เหลือแต่ปืนใหญ่ที่สูญเสียใกล้จะถึง 30% ขีปนาวุธเหลือเฉพาะข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์เท่านั้น ดังนั้นหากรบต่อไปจนขีปนาวุธระยะใกล้วงเล็บต่ำกว่า300กิโลเมตรหมด ปืนใหญ่เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์เหลือต่ำกว่า 50% นั่นคือขีดความสามารถทางการทหารล้มเหลวแล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมรายงานการสูญเสีย ของรัสเซียประจำวัน แม้มีบางท่านไปเยาะเย้ยว่าเป็นแต่การนับจำนวนอยู่นั่นไม่เห็นได้อะไรแท้จริงมันคือข้อมูลสำคัญทางการทหารมิฉะนั้นยูเครนไม่รายงานทุกวันเพราะเขาไม่โง่ในเรื่องนี้ การบ่นของทหารรัสเซียจะทำให้เห็นสภาพที่แท้จริงของขีดความสามารถ ของทหารรัสเซีย ในไครเมียที่ท่าเรือด้านตะวันตกของไครเมีย บริเวณที่เป็นอ่าวเล็กๆมีภาพการระเบิด2จุดใหญ่คาดว่าเป็นเรือรบ ซึ่งภายหลังยืนยันว่าเป็นเรือธงที่มาเรือแทนเรือมอสควา ทางรัสเซียบอกว่าอย่าตกใจอะไร คาดว่าเรือรบ2ลำเสียหาย เซวาสตูโปคือท่าเรือทางการทหารของรัสเซียในทะเลดำเป็นอ่าวเข้ามาในแบบนี้นะครับหลบคลื่นลมได้ดีทีเดียว ชัยภูมิที่ดีมีที่หลบคลื่นให้เรียบร้อย ภาพจากเรือไร้คนขับกำลังวิ่งบนผิวน้ำมีภาพอีกลำที่ชนเรือแต่เป็นอินฟราเรด จะเห็นเฮลิคอปเตอร์บินตามเรือลำแรกและยิงมาที่ลำนี้ ระดมยิงอย่างเต็มที่ใกล้มากแต่ก็ยังไม่โดน และมีภาพการระเบิดระยะไกลไม่เล็กน้อยอย่างที่ทางการรัสเซียแถลง มีภาพการระเบิดควันลุกถึงช่วงเช้าทีเดียว และเป็นการระเบิด2จุด น่าจะเป็นเรือรบแบบนี้ ตามแบบที่เรือไร้คนขับส่งภาพมาก่อนชนคาดว่าเป็นเรือฟริเกตและเรือลำเลียงพลอย่างละ1ลำแต่ไม่มีคำยืนยันจากรัสเซีย หน่วยข่าวกองเยอรมนีบอกว่าจักรวรรดิรัสเซียมีแผนใช้นิวเคลียร์ กับเยอรมันและสหรัฐลองคิดถึงเรื่องที่สหรัฐบุกอิรักทั้งๆที่มีข่าวไม่จริงว่าอิรักมีอาวุธทำลายล้างสูง สหรัฐจึงต้องโจมตีก่อนแล้วจักรวรรดิรัสเซียยามอ่อนแอจะเป็นอย่างไร ก็มีทางเป็นไปได้หรือจะเป็นการบัฟกับไหนๆก็บอกว่าจะใช้แล้วแม้จะมาบอกที่หลังว่าไม่ได้พูดแต่ทางนี้เอาจริงขึ้นมาแล้ว กลับมาที่ยูเครนที่ซูมี่มีการยิงปืนใหญ่และขีปนาวุธเข้ามาไม่มีใครเป็นอันตราย มาที่รูฮันทางยูเครนมีความคืบหน้า เวลานี้สามารถควบคุมเส้นทางเส้น P66 ได้แล้วสามารถตัดการเดินทางระหว่างสวาโทฟและกริมินาได้อย่างเด็ดขาด น่าจะส่งผลให้สองเมืองนี้ถูกยึดในไม่ช้า ยูเครนได้เข้าตีตลอด 4 แนวที่เห็นตามภาพลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ลงมาที่ตะวันออกที่บลักสมุทรยูเครนถือว่าได้เปรียบเล็กน้อยผลักดันรัสเซียพ้นเขตเมืองได้ ส่วนรัสเซียก็คงยิงใส่เมืองโดยมากชอบนิยมใส่ยิงใส่สนามเด็กเล่นหรือสวนสาธารณะ ด้านล่างมาที่ยูเครนสามารถยันรัสเซียออกไปได้ ตัดมาทางใต้ที่ซาโปริเซีย มีการลำเลียงปืนใหญ่10 กระบอกไปที่แนวหน้าจากมาริอุโป ที่มาริอุโปมีแผ่นป้ายลึกลับมาปิดว่ามีพาสปอร์ตรัสเซียแล้วหรือยัง ถ้ามีให้หลบอยู่ในความมืดให้ดีหมายถึงมีสิทธิ์ถูกเกณฑ์ไปแนวหน้า ไปเป็นทหารและคงไม่ได้กลับมามีสัญลักษณ์ RIP ให้เสร็จเรียบร้อย บางบ้านที่มีสัญลักษณ์ยูเครนอยู่ บางป้ายบอกว่ากำลังรอทหารยูเครน ตัดมาที่เคอร์ซอน จากการปิดข่าวจึงไม่ทราบว่าแนวหน้าเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนได้แต่รอฟังข่าวว่าทางรัสเซียว่ายากลำบากแต่เตรียมตั้งรับอย่างเต็มที่ ขอบเขตทางการทหารรัสเซียตามรูปนี้อาจไม่ได้เต็มพื้นที่สีแดงอย่างที่เราเข้าใจกัน ที่โนวาคาคอฟกาที่ตั้งทหารของรัสเซียถูกยิงทำลายแต่ฝั่งรัสเซียห้ามทหารถอยน่าจะมีการยิงข้างหลังกันบ้าง ส่วนที่เคอร์ซอน สนามบินโคโนแบรฟกาที่อยู่ทางเหนือของเคอร์ซอนเป็นที่ทำการใหญ่ของทหาร มีการเคลื่อนย้ายกำลังต่างๆออกไป จากที่เห็นรถที่เคยอยู่เต็มพื้นที่เริ่มออกไปแม้มีการสั่งไม่ให้ถอยก็ตาม ในเคอร์ซอนเช่นเดียวกันมีการยึดรถสายพานลำเลียงพลรุ่น BMP-1 สมัยสงครามโซเวียตรุ่นที่ 4 ได้ดูแลดีมากสามารถนำรถที่มากอายุมากกว่า 60 ปีมาใช้ได้ สหรัฐยังคงรับปากจะส่งอาวุธประเภทต่างๆให้กับ ทางยูเครนไม่ว่าจะเป็นไฮมาร์สกระสุนนำวิถีที่ปรับระยะที่แม่นยำและระยะไกลได้ รัสเซียมีการดัดแปลงสิ่งป้องกันจรวดของยูเครน รอบรถยานเกราะ เฉลยศึกแลกตัวกลับมา 52 นาย บางคนเป็นพวกอาซอฟที่รบอย่างหนักมาที่มาริอุโป สหรัฐขณะนี้กำลังเสริมอุปกรณ์ด้านโทรคมนาคมให้กับยูเครนสามารถสื่อสารผ่านดาวเทียมทหารได้มากขึ้น จะช่วยให้การควบคุมสั่งการแม่นยำมากขึ้น ที่มอลโดวาพบสายลับรัสเซียพยายามบ่อนทำลายรัฐบาลปัจจุบันที่เข้าข้างฝ่ายตะวันตก เพื่อให้รัฐบาลที่สนับสนุนรัสเซียขึ้นมามีอำนาจแทน ส่วนนายกสหราชอาณาจักรอดีต ริชทัสพบว่าโทรศัพท์ถูกล้วงข้อมูลเป็นความลับโดยรัสเซีย จักรวรรดิรัสเซียได้ย้ายกำลังทหาร 12,000 นายจากคาลินินกราดมารบในยูเครน ซึ่งก็อาจจะเป็นผลดีเพราะแคว้นนี้พยายามแยกตัวจากรัสเซียอยู่แล้ว ไปดูคลิปที่ทหารรัสเซียบ่นกันนะครับว่าเป็นอย่างไร เรายังคงมีการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารยังดำเนินอยู่ เราไม่ได้รับอนุญาตให้มีการถ่ายภาพยนตร์ถ่ายคลิปจึงต้องซ่อนกล้องเอาไว้ นี่เป็นกองร้อยที่ยอดเยี่ยมของเราที่ชื่อว่าแลบโบ แต่ไม่มีแม้กระทั่งปืนไรเฟิลโจมตีประจำกายให้กับพวกเรา พื้นฐานที่เราได้ยินมาศัตรูที่เราจะไปรบนั้นมีศัตรูอยู่มากมายกำลังหนาแน่นทีเดียว ศัตรูเหล่านั้นมีอาวุธครบมือพร้อมปืนไรเฟิลโจมตีและก็จะมาเข้ามาโจมตีเรา เราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรในเมื่อมีกันแค่50คน วงเล็บประมาณ2หมวดหรือครึ่งหนึ่งของกองร้อย ดังนั้นที่ฝ่ายตะวันตกประเมินว่ากำลังของหน่วยรัสเซียมีแค่50%น่าจะเป็นความจริง หลายสิ่งหลายอย่างพวกเราเวลาถามก็บอกว่าไม่รู้ไม่มีความชัดเจนแต่เมื่อนายทหารตัดสินใจแล้วตัดสินใจอย่างไรก็ไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามเราก็ต้องป้องกันตัวแหละ ถ้าพวกมันมากจริงๆวันนี้กลายเป็นว่าทหารยูเครนมีมากกว่าทหารรัสเซีย พวกเขามีปืน แต่พวกเราไม่มีอะไรและมีจำนวนน้อยมาก และจากที่ไม่มีอะไรไม่เป็นไรเราต้องทำได้ ก็ในเมื่อเราเป็นทหารรัสเซียกันไม่ใช่หรือ นี่คือเรื่องราวของสมรภูมิประจำวันที่เกิดขึ้น เราไปดูเรื่องของความสูญเสียประจำวันที่วันนี้มีมากมายเป็นพิเศษ การสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 30 ตุลาคม ยิงกันสนั่น ทหารเสียชีวิต 950 นายเป็นสถิติใหม่ รถถัง 13 คัน ยานเกราะ 52 คัน อะไรจะมากขนาดนั้น รถขนส่ง 13 คัน ปืนใหญ่ 16 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง 3 ชุด ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 2 ระบบ เครื่องบิน 1 ลำ โดรน 6 ลำ และสามารถสกัดขีปนาวุธระยะไกลได้ 1 ลูก ถือว่าเป็นการรบที่หนักหน่วงมากทีเดียว ในเรื่องนี้ ได้มี คนมาเขียนแสดงความคิดเห็นในเพจของพงศกรรอดชมพูว่า วันนี้ถือเป็นการสูญเสียหนักทหารรัสเซียมากเลยนะคะ ค่าของความสงสัยคือทหารรัสเซียที่ถูกส่งมาและเสียชีวิตจำนวนมากที่เป็นข่าวนี้เป็นทหารรับเจ้ออ้างวากเนอร์หรือไม่หรือเป็นเหล่านักโทษที่ต้องโทษหนักอยู่ในคุกเป็นเวลานาน เพราะตามที่รัสเซียตามที่เคยมีสารคดีข่าวเปิดเผยมีนักโทษมากจนแออัด หากเป็นดังนั้นจริงฉันสงสัยความเป็นมาของทหารเหล่านี้ จะทำให้เข้าใจได้ว่าทำไมรัสเซียและปูตินจึงไม่ได้สะเทือนใจหรือมันเป็นวิธีการจัดการกับเรื่องที่ปูตินและสังคม ทำแค่ยักไหล่ นอกจากคนในครอบครัวเท่านั้นที่เสียใจนี่คือความในใจที่สงสัยแต่เราก็คงไม่มีวันได้คำตอบ นั่นน่ะสิว่าทำไมเรื่องราวเหล่านี้ ทั้งที่เป็นจำนวนผู้คนมีชีวิตมีครอบครัวมากมายแต่ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรัสเซีย ปูตินแย่แล้ว และก็มีข่าวรายงานว่าสรุปแล้วเรือที่โดนโจมตีนั้นเป็นเรือฟริเกตเรือธงที่ชื่อว่า Admiral Makarov เป็นการใช้ทั้งโดรนและเรือผิวน้ำไร้คนขับประสานงานกัน ทำให้ฝ่ายรัสเซียตั้งรับไม่ทัน อาจเป็นผลงานของเรือไร้คนขับที่เข้าโจมตีเป็นครั้งแรก และแบบนี้กองเรือในทะเลดำและเรือดำน้ำที่คอยจ้องยิงเมืองท่าของยูเครนนั้นคงอยู่ยาก ส่วนใหญ่คงต้องย้ายหนีไปพรมแดนรัสเซียนานแล้ว คำขู่ของจักรวรรดิที่จะปิดทะเลดำไม่ให้ยูเครนขนธัญพืชไปยุโรป อาจส่งผลต่อชาวยุโรปแต่เมื่อนานไปหากปฏิบัติการได้ผลมากขึ้นกองเรือรัสเซียเองจะอยู่ไม่ได้ครับถ้าเป็นแบบนี้ และทั้งหมดนี้คือสถานการณ์การสู้รบประจำวันและข่าวข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นในสมรภูมิ วันนี้ยาวหน่อยนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่อีแทวอนเกาหลีใต้พุ่งเป็น 153 ศพ สื่อรายงานครอบครัวตามหาผู้สูญหายอีกถึง 2,900 ราย เรื่องนี้ถือว่าเป็น โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ทีเดียว รายละเอียด Workpoint Today นำเสนอ สำนักข่าวยอนฮับรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากกรณีฝูงชนเหยียบกันตายในงานฉลองเทศกาลฮาโลวีน ที่อิแทวอนย่านท่องเที่ยวชื่อดังกลางกรุงโซลเมื่อคืนวันเสาร์ เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 153 ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ 82 ราย ยอดผู้เสียชีวิตมีโอกาสสูงเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 19 รายมีอาการสาหัส เป็นโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เกาหลีใต้ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนับตั้งแต่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมเรือแซวอนล่มเมื่อปี 2557 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 304 ราย เหตุการณ์ที่อีแทวอนผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่าในวันเกิดเหตุมีผู้มาร่วมฉลองเทศกาลฮาโลวีนหลายหมื่นคน จุดเกิดเหตุเป็นตอกเล็กๆใกล้โรงแรมแฮมิลตันซึ่งเป็นทางเดินแคบๆมีลักษณะเป็นเนิน มีผู้คนรวมตัวกันอยู่จำนวนมากก่อนจะเริ่มมีการเบียดเสียดกันจนมีคนทำให้คนล้มลง ส่งผลให้คนอยู่ข้างหลังล้มลงตามๆกันและถูกกดทับจนขาดอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเกาหลีเผยว่า ผู้เสียชีวิต 153 รายเป็นผู้หญิงถึง 97 มีคนต่างชาติอยู่ 22 ราย เป็นชาวจีน อิหร่าน ประเทศละ 4 ราย รัสเซีย 3 ราย สหรัฐ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เวียดนาม อุซเบกิสถาน นอร์เวย์ คาซัคสถาน ศรีลังกา ไทย และออสเตรเลีย ประเทศละ 1 ราย ขณะที่มีผู้เสียชีวิตอีก 1 รายยังไม่ได้รับการยืนยันสัญชาติ จำนวนผู้ต่างชาติที่เสียชีวิตจากการเปิดเผยของหน่วยงานดับเพลิงยังไม่ตรงกับที่รายงานของมหาดไทยที่มีระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 20 ราย BBC รายงานข่าวอ้างการเปิดเผยของศูนย์บริการชุมชน ฮันนัมดงในกรุงโซลซึ่งเป็นศูนย์ติดตามผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต แจ้งว่าขณะนี้มีผู้สูญหายที่ญาติแจ้งตามหาถึง 2,900 ราย ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้แถลงการข่าวผ่านโทรทัศน์แห่งชาติช่วงวันอาทิตย์ก่อนลงพื้นที่เกิดเหตุโดยแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บประกาศไว้ทุกระดับประเทศให้กับผู้เสียชีวิตครั้งนี้พร้อมให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะสืบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมพร้อมคิดหาแนวทางป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีฮันดักชูออกมาประกาศในวันเดียวกันว่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่และมีการจัดเตรียมกองทุนเยียวยาสำหรับจัดพิธีศพค่ารักษาพยาบาลการดูแลสภาพจิตใจผู้ประสบเหตุและครอบครัวผู้เสียชีวิต นั่นคือเหตุโศกนาฏกรรมในคืนวันฮาโลวีน ที่อีแทวอนเกาหลีใต้ ข่าวเก็บตกต่างประเทศ โฆษกทำเนียบขาวแถลงประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐจะมากัมพูชา เพื่อประชุมสุดยอดอาเซียนและมาอินโดนีเซียเพื่อประชุม G20 ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 พฤศจิกายน ส่วนการประชุมกับผู้นำเอเปกที่ไทยระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนั้นไม่มา มอบหมายให้รองประธานาธิบดี กัมมาลาแฮร์ริสมาแทนเรียกว่าบินข้ามหัวประยุทธ์ไปมาแต่ไม่แวะนะครับ พิจารณาตัวเองก็แล้วกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ในขณะที่ประเทศจีนขณะนี้หากคุณ ต้องการจะเข้าระบบ ขนส่งสาธารณะ ปรากฏว่าจะต้องเช็คแล้วหากเกิดเป็นสีเหลืองแบบนี้ QR code ของโควิด -19 คุณไม่สามารถ เข้าร่วมกับสังคมไม่ว่าจะเป็นขนส่งไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือแม้กระทั่งศูนย์การค้าขนาดใหญ่ระบบของจีนขณะนี้เป็นแบบเข้มข้นแบบนี้ สำหรับคนหนุ่มคนสาวของอิหร่าน ที่ต้องตายเพราะถูก รัฐบาลสังหารจากจำนวนผู้เสียชีวิต 244 รายนั้นเป็นเด็กอย่างน้อย 32 รายหรือ 13% เหยื่อกระสุนส่วนใหญ่ตายจากบาดแผลที่คอหน้าหน้าอกร่างกายส่วนบน เด็กผู้หญิงอย่างน้อย 3 คนตายเพราะถูกซ้อมทรมานระหว่างการควบคุมตัว รวมทั้งนิก้า ชาคารามาย อายุ 16 ปี คนเสียชีวิตทุกคนล้วนมีญาติมีคนที่เขารัก และเขา เป็นคนที่รักของอีกหลายหลายคนต้องขอสดุดีคนเหล่านี้เพราะต่อสู้เพื่อเสรีภาพในอนาคตให้กับคนรุ่นหลัง ข่าวดีสำหรับชาวยุโรปทั้งหลายวงเล็บไม่รวมอังกฤษ ตอนนี้ยุโรปมีแก๊สเพียงพอสำหรับหน้าหนาวแล้ว และสามารถกดราคาได้เหลือต่ำเกือบเท่ากับช่วงก่อนสงครามรัสเซีย ก่อนนี้คือยุโรปเริ่มลดการพึ่งพาแก๊สจากรัสเซียแต่กลัวว่าจะไม่ทันหน้าหนาวนี้ตอนนี้คือรอดแล้วราคาแก๊สในตลาดตกลงทันที รัสเซียไม่สามารถเอาแก๊สมาขู่ยุโรปได้อีกต่อไป เรียกว่า หมดเวรหมดกรรมกับรัสเซียแล้วงานนี้ และทั้งหมดนี้คือข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจประจำวัน
ความหวังดีที่เธอให้สังคม
และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายคลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่นนะครับใครอยากรับฟังรับชมคลิปก่อนหน้านี้หรือกดลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
พี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่ายากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไป เรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิ ตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับ ถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับ
ให้ได้ค้นหา
ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
ร อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย
ง
112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ